สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Preeyaphart คนเมืองจันทร์ค่ะ เลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นม สองทับหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิชญธิดากลางนอก เลขที่ ยี่สิบเจ็ด มสองทับหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิติรัตน์ ดอนโบราณ เลขที่ สิบสอง มสองทับหกค่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายธนธรรมแสงเลขที่สิบหกมสองทับหกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปทุมพร ลายทอง เลขที่ ยี่สิบสาม มสองทับหกค่ะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เกิดจากการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า โดยการทำให้สนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลง จะถูกเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก หรือถ้าสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามแนวขวาง ประกอบด้วย สนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก ที่มีการสั่นในแนวตั้งฉากกัน และอยู่บนระนาบตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่โดยไม่อาศัยตัวกลาง จึงสามารถเคลื่อนที่ในสูญญากาศได้ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่และความยาวคลื่นแตกต่างกัน ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่คลื่นแสงที่ตามองเห็น อัลตราไวโอเลต อินฟราเรด คลื่นวิทยุ โทรทัศน์ ไมโครเวฟ รังสีเอ็กซ์ รังสีแกมมา เป็นต้นค่ะ
สเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า คือ แถบรังสีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นต่างต่างกัน สเปกตรัมที่มองเห็นได้คือ แสง เมื่อแสงสีขาวผ่านปริซึมจะเกิดการหักเหเป็นแสงสีต่างต่างซึ่งเรียก สเปกตรัม ตั้งแต่ความยาวคลื่นน้อยไปหามากตามลำดับ ดังนี้ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สเปกตรัมที่มองเห็นได้ แสงเป็นคลื่นของการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้า แสงสีขาว เป็นส่วนผสมของแสงสีต่างๆ แต่ละแสงสีมีความถี่และความยาวคลื่นเฉพาะตัว สีเหล่านี้รวมตัวเป็นสเปกตรัมที่มองเห็นได้ ตาและสมองของเรารับรู้สิ่งต่างๆ จากความแตกต่างของความยาวคลื่นของแสงที่เรามองเห็นได้ แสงสีที่ปล่อยออกมา ลำแสงสีขาวถูกหักเหขณะที่มันผ่านเข้าและออกจากปริซึม ปริซึมหักเหที่แสงมีความยาวคลื่นต่างๆกัน ด้วยปริมาณต่างกัน แล้วปล่อยให้ลำแสงสีขาวออกมาเป็นสเปกตรัมที่มองเห็นได้ แสงสีและความร้อน อะตอมของวัตถุจะทำให้รังสีอินฟราเรดและแสงสีแดงบางส่วนออกมา ขณะที่วัตถุร้อนขึ้น อะตอมของวัตถุจะให้แสงสีที่มีความยาวคลื่นสั้นลงได้แก่ แสงสีส้ม และเป็นแสงสีเหลือง วัตถุร้อนมากจะให้แสงทั้งแสงสีทั้งสเปกตรัม ทำให้เห็นเป็นแสงสีขาว
ประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ ปัจจุบันมีการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในหลาย ๆ ด้าน เช่น การติดต่อสื่อสาร มือถือ โทรทัศน์ วิทยุ ทางการแพทย์ รังสีเอ็กซ์ การทำอาหาร คลื่นไมโครเวฟ การควบคุมรีโมท รังสีอินฟราเรด ท้องฟ้าสีแดง เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า แสงสีฟ้าทางปลายอีกด้านหนึ่งของสเปกตรัมจะกระเจิง เราจะเห็นดวงอาทิตย์เป็นแสงสีแดงส้ม เพราะแสงสีจากปลายสเปกตรัมด้านนี้ผ่านมายังตาเรา แต่แสงสีฟ้าหายไป รุ้งปฐมภูมิ จะเห็นรุ้งในขณะที่ฝนตก เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเรา รังสีแสงอาทิตย์ส่องผ่านหยดน้ำฝนในท้องฟ้า หยดน้ำฝนนั้นคล้ายปริซึมเล็กๆ แสงขาวจะหักเหเป็นสเปกตรัมภายในหยดน้ำฝน และจะสะท้อนกลับออกมาสู่อากาศเป็นแนวโค้งสีต่างๆ ค่ะ
สีท้องฟ้า ท้องฟ้าสีฟ้า ดวงอาทิตย์ให้แสงสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งจะกระเจิงโดยโมเลกุลของอากาศ ขณะที่ส่องเข้ามาใน บรรยากาศของโลก แสงสีฟ้าจะกระเจิงได้ดีกว่าแสงสีอื่น จึงทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า
อันตรายจากการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โลกของเราในปัจจุบันล้วนมีแต่มลภาวะที่เป็นพิษ ทั้งทางน้ำ ทางอากาศ รวมไปถึงมลพิษทางเสียง ในช่วงหลังมานี้มีการใช้ชีวิตประจำวันที่มีเครื่องมือสื่อสาร เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เข้ามามีบทบาททำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร และเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และมีความต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆ ในยุคออนไลน์ สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ให้ประโยชน์ต่อเรามากมาย แต่หารู้ไม่ว่าเรากำลังจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่อันตราย หรือสิ่งที่เราเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากสองกรณี กรณีที่หนึ่ง เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ได้แก่สนามแม่เหล็กโลก คลื่นรังสีที่มาจากดวงอาทิตย์ ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า เป็นต้น กรณีกรณีที่สอง เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น คือ เครื่องใช้ไฟฟ้า สถานีกระจายสัญญาณโทรศัพท์ เรดาร์การติดต่อสื่อสารคอมพิวเตอร์ เป็นต้น อันตรายจากการใช้แม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นที่ส่งออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์และหน้าจอส่งผลให้ผู้หญิงที่มีครรภ์และเด็กในครรภ์อาจมีภาวะเสี่ยงผิดปกติได้ หรืออาจแท้งได้ และไม่ควรนั่งใกล้หน้าจอ เพราะจะส่งผลให้เกิดให้ส่งผลกระทบต่อดวงตา เพราะในขณะที่ใช้งานอยู่นั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะส่งผลออกมาจากทางหน้าจอเช่นกัน สอง หากผู้อยู่อาศัยอยู่ใกล้บริเวณที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ออกมาจากเสาสัญญาณไฟฟ้า ซึ่งส่งให้ร่างกายอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ความจำสั้น ไม่มีสมาธิ เศร้าซึม และนอนหลับยาก เด็กที่ใช้มือถือเป็นเวลานานๆ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะทำลายเซลล์สมอง หรือทำให้เกิดเนื้องอกในสมองได้ครับ